ครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดาครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยครับ อยู่ติดถนนหทัยราษฎร์เลยครับ จากหน้าป้อมรปภก็เข้าไป จากป้อมรปภเข้าไปถึงบ้านประมาณ 300 เมตรเองครับผมสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ขึ้นไปหทัยราษฎร์ครับก็จะเชื่อม ทางตัดมอเตอร์เวย์ประมาณปี 71 ครับน่าจะเสร็จใช้เวลาเดินทางประมาณไม่ถึง 5 นาทีครับจากบ้านหลังนี้นะถือว่าสะดวกสบายกับการเดินทางมากๆเลยครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านพฤกษ์ลดาครับบ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี้เลยครับบ้านหลังนี้ขนาดเนื้อที่ 79.2 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับบ้านหลังนี้จุดเด่นห้องครัวใหญ่เป็นบ้านหลังมุมครับมีพื้นที่รอบบ้านกว้างๆเลยหลังนี้เราทำการรีโนเวทให้ตกแต่งให้อุปกรณ์ครบพร้อมเข้าอยู่เลยครับจะสวยและน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปชมภายในตัวบ้านนะเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านก่อนเลยครับคุณผู้ชมหลังนี้เป็นหลังมุมนะถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยได้ความเงียบเลยครับคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของหน้าบ้านของเรานะบ้านเลขที่ 521/33 นะฮะตรงนี้เข้ามาหลังนี้ ได้หลังมุมในนะครับมีพื้นที่เดินได้รอบบ้านเลยเดี๋ยวผมพาไปชมทางเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่ง ถนนกว้างมากครับคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของทางถนนในหมู่บ้านนะก็ถือว่ากว้างขวางแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยสำหรับโครงการนี้นะครับ ทางด้านนี้ครับเข้ามาจากถนนหทัยราษฎร์ครับประมาณ300 เมตรครับคุณผู้ชมขึ้นสะพานตรงนี้ข้ามมาแล้วก็เลี้ยวลงมาก็จะเจอกับบ้านหลังนี้ของเรานะครับบ้านของเราจะอยู่ในซอยนี้ฮะหลังมุมเลยถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยเดินทางง่ายใกล้ตลาดมารวยนะครับ ตรงนี้เข้ามาตรงแยกครับเลยตลาดมารวยมานิดเดียวครับก็จะเข้ามา ตรงไฟแดงที่จะเลี้ยวแยกไป นิมิตใหม่นะครับ ก็300 เมตรเองคุณผู้ชมเข้ามา จากป้อมรปภนะ ถือว่า สะดวกอยู่ครับการเดินทางบ้านหลังนี้หมู่บ้านพฤกษ์ลดาครับ เนื้อที่ 79.2 ตารางวาครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำมีพื้นที่รอบบ้านกว้างๆเลยตรงนี้ด้านหน้าครับคุณผู้ชมก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะ ตรงนี้ก็จะมีจุดตรวจรปภก็จะมีเข้ามาตรวจ ทุกๆชั่วโมงนะครับด้านในตรงนี้พื้นหน้าบ้านตรงนี้ก็ปูกระเบื้องให้เต็มแนวนะครับด้านข้างก็จะมีโรยหินไว้ตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้จะเป็นขยะฮะกว้างอยู่คุณผู้ชมกำแพงตรงนี้เขาทำเป็นก่อสูงขึ้นให้เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยได้เลยนะเนี่ยครับกว้างอยู่คุณผู้ชมเนี่ยครับที่เห็นนะครับตามนี้แล้วก็แนวของตัวบ้านด้านข้างนู่นฮะยาวไปด้านในสามารถเดินเชื่อมได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของตัวทรงของตัวบ้านนะครับถือว่าอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยหากท่านใดสนใจ บ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับเนื้อที่ 79.2 ตารางวา ตรงนี้หลังนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆครับ เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะเห็นไหมครับกำแพงก่อขึ้นสูงสุดเลย มิดชิดมากๆเลยก็ได้ความเป็นส่วนตัวได้ความปลอดภัยด้านข้างของตรงนี้ครับคุณผู้ชมเข้ามาที่จอดรถอุ้ยจอดรถได้เยอะนะนี่ฮะ ก็ประมาณ3คันได้เลยนะเอาแบบโล่งๆโจ้งๆเลยสบายๆหลวมๆก็3คันแต่จริงๆแล้วน่าจะจอดได้เยอะกว่านั้นครับเพราะว่าตัวโครง พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนู่นฮะสุดแนวไปด้านหน้านะครับ โครงหลังคาก็ทำเป็นระแนงซ้อนร่องให้แบบนี้ครับด้านบนก็เป็นเพดานชีตนะฮะแล้วก็ใส่ไฟให้แบบนี้ถือว่าโอเคอยู่คุณผู้ชม กว้างนะครับเดี๋ยวผมพาเดินโซนนี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปดูภายในตัวบ้านนะก็ได้พื้นที่แหละนะบ้านหลังนี้นะครับเนี่ยฮะ กระเบื้องก็ปูให้มาสุด โซนนี้นะครับด้านนี้ก็ลงเป็นหินคลุกไว้เผื่อลงต้นไม้ปลูกหญ้าอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ให้อีกหนึ่งต้นตรงนี้นะเพิ่มความลุ่มลื่นนะครับเขียวชอุ่มชุ่มชื่นตานะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านข้างของตัวบ้านก่อนเลยนะ เดินตามมาเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาอ้อมก่อนมุมนี้แต่มุมนี้ก็น่ารักนะก่อนที่จะขึ้นไปในภายในตัวบ้านนะครับเนี่ยครับตรงนี้ทรงบ้านตรงนี้ก็เปิดโล่งนะก็จะได้ในเรื่องของบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับคุณผู้ชม ห้องนี้ก็จะมีด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในตรงนี้ก็จะให้นั่งชิลๆจิบรับลมชมเย็นรับลมชมวิว รับลมฮะวิวอาจจะไม่เห็นเพราะว่าเป็นกำแพง <laughs> โอเคนะครับแต่ว่าก็ได้ความเป็นส่วนตัวแหละเนาะมานั่งชิลๆเย็นๆนะนั่งจิบ เครื่องดื่มเย็นๆตรงนี้นะตอนเย็นตอนเช้าก็นั่งจิบกาแฟได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนตัวมากๆสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเนี่ยครับแนวข้างบ้านก็ประมาณนี้ครับ เขาทำให้ได้เต็มแนวนี้เลยนะก็ที่เป็นกำแพงนี้ก็น่าจะเป็น คลองนะครับตรงนี้เนี่ยครับ เดินได้รอบเลยคุณผู้ชมปรับเปลี่ยนเอาอาจจะลงทำเป็นสวนลานน้ำพุหรือน้ำตกอะไรต่างๆตรงนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินด้านบนก่อนอาจจะมีเสียงหินกรอบๆแกรบๆนะครับเนี่ยครับเดินได้รอบนะคุณผู้ชมนี่ครับผมเข้ามาที่สังเกตได้เลยคือ1ความเงียบนะครับ ด้านข้างของตัวบ้านด้านหลังนี้ก็จะเป็นโซนบ้านของเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ก็จะมีต้นไม้อันนี้คือแนวรั้วของเพื่อนบ้านครับ แต่เพื่อนบ้านก็อยู่นะแต่ก็เงียบนะครับอันนี้ต้องบอกว่าจุดเด่นเลยคือ ได้พื้นที่ได้รอบบ้านกว้างๆแบบนี้แล้วก็ได้ความเงียบนี่คือในส่วนของห้องครัวนะแต่เดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับกว้างอยู่คุณผู้ชมเนี่ยฮะแนวนี้เนี่ยแนวนี้กว้างมากๆนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมต่อ โครงหลังคาเติมเต็มตรงนี้ได้แล้วก็เพิ่มในส่วนใช้งานตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าปล่อยโล่งแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าได้ลมได้อะไรลมเข้าดีนี่ครับสังเกตที่ต้นมะม่วงตัวนี้ครับ ลมเย็นมากๆนะครับลมเย็นดีนะหลังนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่าได้พื้นที่แหละคุณผู้ชมหลังนี้อยู่ถนนหทัยราษฎร์เป็นบ้านที่ติดถนนหทัยราษฎร์นะ ตรงนี้เราก็รีโนเวทให้ใหม่สวยๆเลยขนาดเนื้อที่เขาเยอะด้วยตรงนี้ก็จะเป็นโซน หลังบ้านต่อออกมาเป็นห้องซักล้างด้านในห้องนี้จะเป็นห้องซักล้างนะผมพาไปชมภายในนะครับก็จะมีเป็นแนวปูกระเบื้องให้แบบนี้นะครับแล้วก็แท้งน้ำ ปั๊มน้ำมีให้ครบพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ก็เชื่อมไปด้านหน้าของตัวบ้าน ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหันไปด้านนี้ดูนะที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้ประมาณนี้ครับ นู่นฮะด้านบนก็จะประมาณนี้ครับ ตัวบ้านเขาก็สวยด้วยนะอุปกรณ์ตกแต่งภายในก็สวยด้วยคุณผู้ชมเนี่ยครับทรงบ้านอันนี้คือทรงบ้านครับให้เห็นแนวทรงบ้านก่อนแล้วบนมืดไหมครับขออนุญาตปรับนะนี่ครับก็จะประมาณนี้แล้วก็เชื่อมไปด้านหน้าของตัวบ้านเดี๋ยวผมพาเดินไปเชื่อมด้านหน้าเลยนะครับนี่เลยกว้างอยู่นะ ด้านข้างก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านครับ มีคนอยู่นะแต่ว่าก็เงียบคุณผู้ชม ได้บรรยากาศที่เงียบจริงๆเลยต้องบอกว่าเงียบหากสนใจก็ลองเข้ามาดูบ้านก่อนนะครับเดินมาโซนนี้ก็เย็นนะลมเข้านะครับเนี่ยครับกว้างไหมคุณผู้ชมเนี่ยครับกว้างนะ นี่ฮะอาจจะมุมมองในตัว ของตัวกล้องเองอาจจะยังดูเหมือนไม่กว้างครับแต่จริงๆแล้วกว้างมากๆเลยนะครับเนี่ยโซนนี้ทั้งโซนเลยแล้วก็ด้านบนท้องฟ้าก็แจ่มใสมากๆเลยนะครับผมเข้ามาวันนี้ดีหน่อยฮะไม่ร้อนมากนะครับประตูบานสไลด์นะตรงนี้นะครับถือว่าโอเคนะ จริงๆเราต้องบอกว่า ได้บรรยากาศสุดๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับนี่ครับ นู่นฮะด้านหน้าทางเข้ามา สะดวกสบายมากๆเลย ห่างถนนหทัยราษฎร์เพียง300เมตรใกล้ตลาดมารวยนะครับนิดเดียวเลี้ยวซ้ายออกไปนิดเดียวครับแล้วก็ตรงเข้าไปก็ เชื่อมถนนไม่เชื่อมสิออกจากหมู่บ้านไปก็ออกเลี้ยวขวาไปหน่อยนึงฮะตรงนี้ก็จะมี ทางด่วนมอเตอร์เวย์จะตัดเชื่อมมาลงแล้วน่าจะสร้างเสร็จประมาณปี 70 ครับใช้เวลาไม่ถึง5นาทีครับออกจากบ้านก็ขึ้นมอเตอร์เวย์ได้เลยนะครับถือว่าสะดวกสบายมากๆหน้าบ้านจะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชม ก็สวยๆเลยแบบนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านเลยครับคุณผู้ชม ตามมาครับตัวบ้านก็ยกสูงขึ้นมาประมาณจากพื้นเนี่ย1 2 3 step 4 step เล็กๆตรงนี้นะครับประตูก็จะเป็นบานสไลด์อลูมิเนียมสีขาวสไลด์ได้สองฝั่งนะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยครับคุณผู้ชมหลังนี้ แล้วก็มีไฟให้ตรงนี้ด้วยนะด้านหน้าของตัวบ้านตรงนี้แล้วก็ด้านข้างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะที่นั่งจิบกาแฟรับลมชมวิวตรงนี้แต่ลมเย็นจริงๆนะครับนั่งตรงนี้นะ ก็เย็นๆนั่งจิบกาแฟเอ๊ะมันมีถ้วยกาแฟอยู่ผมไม่แน่ใจเนี่ยครับเห็นไหม น่านั่งไหมล่ะเนี่ยมีถ้วยกาแฟจิบตรงนี้ เหมาะเลยนะครับ ก็โอเคนะผมว่าเนี่ยครับให้ดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆก่อนครับไม่รีบนะคุณผู้ชมค่อยๆดูไปนะครับ บ้านหลังนึงก็ถือว่า หลายตังค์อยู่เนาะเผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นภาพรวมกว้างๆดูแบบละเอียดละเอียดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าไม่มีเวลามาดูบ้านจริงๆเนี่ยฮะก็สามารถดูจากคลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับ หากสนใจก็ทักนัดเข้ามาเพิ่มเติมในส่วนของตัวบ้านได้นะครับ เพราะว่าบ้านอย่างเงี้ยครับ ไปเร็วแน่นอนครับ บางทีบางหลังครับผมถ่ายเสร็จผมตัดคลิปยังไม่ทันได้ลงเลยครับ ประเมินเข้าแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนบ้านสวยๆแบบนี้ถ้าชอบก็รีบด่วนเลยนะฮะนี่ครับ ด้านในเข้ามาประมาณนี้เลย เราได้ชุดโซฟาชุดนี้เลยครับคุณผู้ชม พร้อมโต๊ะกลางแล้วก็พรมด้านล่าง กระเบื้องปูแกรนิโตลายพื้น 60x60 นะ นี่คือในมุมซ้ายมือเนี้ยจะเป็นโซนชั้นทีวีครับ built-in ให้สวยๆแบบนี้นะครับ พร้อมไฟซ่อนให้ แล้วก็มุมโถงถัดไปก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะครับ นี่คือโซนห้องรับแขกนะ ก็น่ารักลงตัวนะครับ มีไฟต่างๆให้ครบเลย แล้วก็โคมไฟตรงนี้ให้ด้วยครับคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่พอนะ ด้านหน้าตรงนี้ครับคุณผู้ชมจะมีห้องเล็กๆ ตรงนี้เราจะปรับเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องฟิตเนสได้เลยนะ ก็เขาทำห้องให้เพิ่มหนึ่งห้อง ตรงนี้ แล้วก็สามารถเปิดด้านหน้าเปิดรับลมจากด้านหน้าตรงนี้ ได้เลย ห้องนี้ก็ถือว่าได้อีกหนึ่งห้องนะเนี่ยครับ ได้ตามนี้ก็ไม่กว้างมากครับ ก็เป็นออฟฟิศหรือเป็นห้องออกกำลังกายฟิตเนสได้เลย เขาจะใส่โฟมบุรวมนุ่มๆไว้ให้ด้วยตรงนี้เห็นไหมครับก็เป็นห้องอเนกประสงค์เพิ่มเติมหนึ่งห้อง ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้เลยนะครับ แต่เรามีห้องแบบนี้ไว้ให้ก็ถือว่าโอเคเหมาะมากๆเลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านขวามือเลยครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะ เข้ามาในโถงของตัวบ้านก็จัดส่วน ลงตัวได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับ เป็นห้องซักล้างแต่เดี๋ยวผมพาไปชม เนี่ยครับ ด้านในเข้ามาก็แถมเป็นโต๊ะเนี่ยครับ โต๊ะทานข้าวหนึ่งชุดเก้าอี้4ตัวให้แบบนี้เลย เป็นแบบผ้านะ ถือว่าเหมาะเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโคมไฟระย้าย้อยๆลงมาให้แบบนี้สวยๆให้เลยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าโอเคนะสำหรับโต๊ะทานข้าวนะครับ นี่คือเดี๋ยวผมจะลองหันในมุมกว้างๆให้คุณผู้ชมเห็นอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ว่าถ้ามุมมองจากด้านในไปด้านนอกที่เข้ามาเนี่ย ลักษณะบ้านจะเป็นแบบไหนนี่เลยนะครับ ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมก็เป็นบ้านที่ น่ารักนะดูแล้วโอเคเลยเนี่ยครับ ตามนี้เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็แยกไปห้องน้ำเดี๋ยวผมพาชมทีละจุด แต่เดี๋ยวผมพาชมตรงจุดนี้ก่อนเลย ห้องครัวนะครับ คุณผู้ชมก็ใกล้กับโต๊ะทานข้าวเรานี่เลยนะ ห้องครัวเป็นห้องครัวที่กว้างมากๆใหญ่เลยนะบึ๊บบับเลยนะครับ เหมาะเลยที่เป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็ห้องครัวครับ แล้วก็กระจกตรงนี้ก็เขาปิดกลิ่นปิดอะไรต่างๆให้กั้นเป็นส่วนตัว เป็นสัดเป็นส่วนนะครับขออภัยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็ปูกระเบื้อง คนละลายกับด้านในของตัวบ้านนะด้านในครัวกับตัวบ้านนะครับเนี่ยครับพื้นครัวก็จะประมาณนี้ครับลายประมาณนี้กว้างจริงนะคุณผู้ชมเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าห้องครัวกว้างๆแบบนี้เลยเหมาะมากๆเลยนะครับครอบครัวใหญ่ที่ชอบทำกับข้าวชอบจัดปาร์ตี้สังสรรค์นะห้องนี้ บ้านหลังนี้ก็เหมาะเลยครับเคาน์เตอร์ทรงตัว L เข้ารูปตามแนวเลยนะครับแล้วก็พร้อม hood ดูดควัน hood ดูดควันของเฮฟเฟเล่นะครับก็ใส่ของแบรนด์ให้เลยนะ เตาแก๊สกี่หัวเนี่ย4หัวได้มั้งนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะ ใช่ครับเตาแก๊ส4หัวแบบนี้เลยเป็นแก๊สฝังของเฮฟเฟเล่ด้วยนะ และของแบรนด์ด้วยนะครับใส่ของดีให้ลูกค้าเลยแล้วก็ตัว hood ดูดควันเป็นแบบ touch screen นะถือว่าโอเคเลยนะครับกระเบื้องปูสุดชนฝ้าเลยคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้เนี่ย อ่างล้างจานก็เป็นของเฮฟเฟเล่นะเป็นของแบรนด์ทั้งหมดเลยเป็นซิงค์สเตนเลส2หลุมนะครับแล้วก็กระจกตรงนี้สามารถเปิดรับลมได้ยืนล้างจานก็เปิดรับลมได้ตรงนี้มองบรรยากาศด้านนอกได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมเนี่ยครับ ใส่มุงลวดหน่อยใส่เหล็กดัดหน่อยก็ยืนล้างจานมองวิวมองธรรมชาติถ้าเราทำเป็นสวนน้อยๆตรงนี้นะจะเพิ่มความรู้สึกแบบน่าอยู่มากล้างจานนี้เพลินเลยครับทำกับข้าวนี้เพลินมากๆเลยครับคุณแม่บ้านนะครับ กระเบื้องปูสุดชนฝ้าคุณผู้ชมแล้วก็กว้างจริงนะเหมาะเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตู้ control ควบคุมไฟ1ชั้นนะครับแยกนะชั้นบนชั้นล่างแยกครับคุณผู้ชมแล้วก็ ห้องนี้ ในครัวเนี่ยจะมีอีกห้องหนึ่งตรงนี้อาจจะเป็นห้องจัดเลี้ยงก็ได้นะคุณผู้ชม เนี่ยใกล้กันเลยเนี่ยครับ โอเคนะเป็นห้องจัดเลี้ยงเป็นห้อง ทานข้าวห้องปาร์ตี้หรือห้องอะไรก็ได้ครับจัดได้เลยเพราะว่าเรามีให้แล้วนะห้องนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยออกจากครัวเป็นห้องทานข้าวก็ได้แต่ถือว่าเหมาะและที่สำคัญเขามีห้องน้ำในตัวด้วยนะสำหรับห้องนี้นะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องน้ำเลยครับนี่เลยนะ เหมาะนะบ้านหลังนี้นะครับห้องน้ำกว้างด้วยนะครับนี่เลยนะครับด้านในจะประมาณนี้ครับ โหกว้างจริงเนี่ยครับลึกเข้าไปด้านในนู้นครับกระเบื้องปูสุดชนฝ้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่อง ระบายอากาศด้วยแล้วก็จะมีสายไฟเดินสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับมี rain shower ฝักบัวนู่นนะมีสำหรับท่อน้ำดีไว้สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะแล้วก็โซนอาบน้ำก็แยกให้ด้วยนะครับเป็น2 step ให้แบบนี้ สุขภัณฑ์เป็นของเฮเฟเล่นะคุณผู้ชมเนี่ยครับ อันใหม่อันใหญ่เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับลายกระเบื้องก็สะอาดตามากๆเลยสำหรับห้องน้ำนะครับ โอเคมากเลยครับสำหรับบ้านหลังนี้นะสุขภัณฑ์ต่างๆเขาทำให้ใหม่สวยๆแบบนี้เลยได้แบบนี้เลยถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ ส่วนราคา รายละเอียดของตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ท้ายคลิปนะคุณผู้ชมติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับหลังนี้ยังมีสวยๆให้เห็นอีกหลายจุดเลยฮะตามมาครับอันนี้ก็จะเป็นประตูบานสไลด์ที่ออกจากด้านนอกมีมุงลวดให้ด้วยนะแล้วก็จะมีบานกระจกตรงนี้ฮะเป็นกระจกบานกระทุ้งเปิดรับลมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูตรงนี้นะมีมุงลวดให้ด้วยแต่ห้องนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นห้องทานข้าวหรือห้องจัดเลี้ยงได้เลยนะครับคุณผู้ชมมันสะดวกนะเผื่อมีแขกไปไทยมานะเพื่อนมาเยอะๆเนี่ยตรงนี้เป็นห้องรับรองได้เลยนะครับ เอาโต๊ะทานข้าวมาลงตรงห้องนี้ได้สบายเลยเพราะว่าตรงนี้ก็สามารถเดินออกมาเชื่อมตรงนี้ได้เลย สามารถ connect ออกด้านหน้า connect ออกหลังบ้านได้เลยถือว่าเหมาะเลยสำหรับห้องนี้นะแต่ก็เป็นแนวทางนะครับอันนี้ในมุมมองของผมแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เองเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนตาม step สไตล์ของเราได้เลยโอเคครับถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชม ข้างบ้านประตูที่เชื่อม connect ออกด้านข้างจากครัว เมื่อกี้เราเดินผ่านเข้ามายังไม่ได้เปิดตรงนี้เราเปิดเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับล็อกตัวเองครับ <laughs> ล็อกตัวเองครับคุณผู้ชมนี่ครับเปิดครัวออกมาก็จะได้ภาพบรรยากาศแบบนี้เลยแล้วก็ได้ภาพรวมที่กว้างๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้รับลมเย็นๆเลยนะครับถือว่าเงียบนะอันนี้เพื่อนบ้านเขาก็อยู่นะแต่ร่มรื่นมากนะฮะบ้านเพื่อนบ้านตรงนี้มีต้นมะม่วงต้นขนุน มีลูกด้วยนะขนุนโดกโดกนะฮะนู่นนะฮะเพื่อนบ้านนะครับ เงียบจริงมีเสียงผมคนเดียวเลยนะฮะตอนนี้ ขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับนี่ครับ เนี่ยครับก็ได้บรรยากาศแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมลมเย็นมากออกมายืนตรงนี้นะครับถือว่ากว้างนะเนี่ยครับชั้นพื้นตรงนี้กว้างอยู่เนี่ยครับ โอเคครับตรงนี้ก็เราดูครบแล้วนะชั้นหนึ่งนะครับห้องนอน ห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัวนะครับถัดมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพา มาชมในส่วนของห้องถัดไปเลยก็คือตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างเนี่ยครับมุมนี้สวยนะไฟกระพริบฮะขออภัยครับคุณผู้ชม กล้องผมอาจจะไม่เป็นกล้องที่แพ้แสงนะครับขออภัยด้วยนะครับเนี่ยครับสวยนะลงตัวเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับตามนี้ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวผมพาชมห้องน้ำก่อนเลยครับห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่อยู่ด้านบนตรงนี้ก็อาบน้ำได้ด้วยนะครับ สุขภัณฑ์ก็ เปลี่ยนใหม่ให้นะครับเป็นของเฮฟเฟเล่หมดเลยนะเนี่ยครับทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีช่องระบายลมให้ด้วยตรงนี้เป็นห้องน้ำใต้บันไดนะคุณผู้ชมตรงนี้แต่อาบน้ำได้ด้วยแล้วก็เขาทำเป็น หลุมตรงนี้ แยกโซนเปียกแห้งให้ด้วยสุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนแบบนี้เลยถือว่าหรูหราสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่คือห้องน้ำที่2ที่อยู่ด้านบนครับถือว่าครบเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปชั้น2ครับแต่ว่าห้องนี้ฮะเป็นห้องกระจกครับคุณผู้ชมใกล้กัน ห้องนี้จะเป็นห้องซักล้างนะเดี๋ยวผมพามาชมก็แยกเป็นสัดส่วนให้ลงตัวนะก็ทำให้ครบหมดเลยเนี่ยครับตรงนี้ห้องนี้เปิดเข้ามาก็จะปูกระเบื้องแบบนี้แล้วก็จะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งแล้วก็ปลั๊กไว้ให้ตรงนี้ถือว่าเหมาะมากๆครับเป็นห้องน้อยๆกระทัดรัดตรงนี้นะมีไฟมีอะไรด้วยแต่ผมไม่ได้เปิดไฟนะไม่เป็นไรสว่างอยู่ครับแล้วก็ตรงนี้รับแสงจากด้านนอกเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะตรงนี้ก็จะมีเป็นอ่างล้างมือให้ด้วยนะครับตรงนี้ เหมาะเลยนะครับตู้เย็นจะใส่ตรงนี้ก็ได้ห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่อเนกประสงค์เลยครับซักผ้าไปจิบเบียร์จิบไวน์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ <laughs> อยู่บ้านมันหยุดก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วซักผ้าอุ้ยเย็นครับลมเปิดออกมาข้างนอกครับนี่โซน ซักผ้าเสร็จก็ อุ้ยขออภัยครับจ้าอีกแล้วฮะกล้องผมเนี่ยครับเปิดออกมาด้านนอกซักเสื้อผ้าเสร็จก็มาตากตรงนี้ครับ ใส่ราวได้เลยนะครับมีลมมีแดดมีอะไรให้ครบเลยนะตรงนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับโอเคสำหรับห้องนี้ครับคุณผู้ชมถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยครับ โอ้นี่ฮะเห็นนะที่เปิดไฟ ก็สว่างอยู่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตู้ control ไฟอีกตู้หนึ่งนะตรงนี้นะครับสำหรับโซนนี้เขาแยกโซนให้นะครับคุณผู้ชมโอเคถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยครับ นี่คือในส่วนของบันไดแล้วก็ช่องแสงตรงนี้ให้ด้วยนะ งามเลยนะครับบันไดไม้ครับแล้วก็ด้านข้างก็เป็นราวจับฝังด้านข้างตรงนี้ให้ด้านบนก็จะมีโถง ไฟตรงโถงบันไดแล้วก็จะมีช่องแสงให้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนครับตามมาครับ บันไดก็ไม่ชันมากขึ้นง่ายอยู่ครับ ขึ้นมาก็ด้านบนปูเป็น FPC นะครับเปลี่ยนเป็น FPC ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องขึ้นมาประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมจะหันให้ดูในส่วนของโถงบันไดก่อนนะที่เราขึ้นมาโถงบันไดก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็จะมีช่องแสงให้มีโคมไฟให้แบบนี้โอเคนะแล้วก็จะแยกไปแต่ละห้องของห้องแต่เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนใหญ่ก่อนอยู่ซ้ายมือเรานี่เองครับเป็นห้อง master นะเป็นห้อง master bedroom ก็ถือว่าได้บรรยากาศครับคุณผู้ชม นี่เลยเปิดเข้ามา ห้องนี้ก็จะได้กว้างแบบนี้ครับนี่ครับ ตัวห้องจะได้ความกว้างตามแนวตัวบ้านแล้วจะมีช่องระบายอากาศระบายลมต่างๆเนี่ยหน้าต่างค่อนข้างหลายบานอยู่ฝั่งด้านนี้ก็จะมีฮะแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีให้นะครับช่องแสงแล้วก็จะมีกระจกบานกระทุ้งให้ด้วยตรงนี้นะรับลมชมวิวแล้วก็ดูบรรยากาศด้านนอกได้นะครับตรงนี้ก็จะมีอาจจะวางแอร์หรือกระถางต้นไม้เขียวๆของเราได้เลยนะครับเนี่ยสามารถมองจากด้านข้างของเราได้นะครับประมาณนี้มองออกไปนี่คือสะพานที่ข้ามคลองมานะครับสะพานนี้ นี่คือคลองนะครับ ด้านที่เห็นด้านข้างของเราสะพานข้ามไปตรงนี้ก็ถึงป้อมรปภ.แล้วก็ออกถนนหทัยราษฎร์นี่ฮะทางนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกครับ300 เมตรเองจากป้อมรปภ.เข้ามาแล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านก็จะประมาณนี้นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะก็เปิดรับลมได้คุณผู้ชมตามนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมภายในตัวบ้านเพิ่มเติมนะครับถือว่า ห้องนี้ก็เหมาะนะคุณผู้ชมนะผมลืมเปิดไฟฮะห้องนี้มันสว่างก็เลยไม่ได้เปิดถ้าเปิดไฟมาก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบมีไฟให้สวยๆแบบนี้เลยห้องนี้เหมาะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ ด้านหน้าบ้านไม่ติดใครเลยโล่งๆสบายๆแบบนี้ ข้างๆก็ติดคลองแล้วก็ด้านข้างตัวบ้านก็จะประมาณนี้ฮะก็สามารถมองวิวมองบรรยากาศต่างๆได้นะครับ โอเคนะสำหรับบ้านหลังนี้หมู่บ้านพฤกษ์ลดาหทัยราษฎร์วงแหวนหทัยราษฎร์ครับคุณผู้ชมแล้วก็ห้องนี้ก็สามารถที่จะเปิดเข้าห้องน้ำภายในตัวห้องได้เลยนะก็เพิ่มความสะดวกสบายเนาะนี่ครับโอ้ห้องน้ำนี้กว้างครับกว้างมากๆเลยแล้วก็จุดเด่นอีกเลยก็คือได้ rain shower ครับที่เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะห้องนี้นะก็ได้ครบเลยช่องระบายลมระบายอากาศตรงนี้แล้วก็ตัวที่อาบน้ำเนี่ยเขาก็ ทำเป็นธรณีขึ้นมาแบบนี้นะ กั้นให้จะได้ไม่เปียกนะแล้วก็ห้องน้ำเป็นแบบ auto นะคุณผู้ชมนี่ครับพร้อมใช้งานเลยนะครับให้แบบนี้ด้านบนเป็นของ American Standard นะครับทั้งตัวสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างเองนะครับแล้วก็ กระจกเป็นกระจกบานใหญ่เต็มบานแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับห้องน้ำห้องนี้ที่อยู่ด้านบนนะครับเท่ากับว่ามี3ห้องนอนมี4ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องน้ำประตูนี้ก็สามารถเปิดเชื่อม เป็นส่วนรวมนะเข้าอีกฝั่งได้เลยนะครับ ประมาณนี้2ห้องนี้ก็สามารถเปิดเข้าจากห้องนี้ได้เลยนะครับ โอเคถัดมาเดี๋ยวช่องสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ไม่เห็นนะฮะนี่ครับตรงนี้ก็จะมีตู้ control ควบคุมไฟแล้วก็จะมีช่องสวิตช์ให้ตรงนี้ด้วยนะครับ อีก2ห้องเดี๋ยวผมพามาชมเลยครับ เป็นห้องนอนที่2ที่อยู่ด้านบนครับห้องนี้ก็ถือว่า เหมาะอีกห้องหนึ่งนะ ช่องลมระบายลมก็ประมาณนี้ได้วิวได้บรรยากาศด้วยนะครับก็เปิดมาลมก็จะได้ลมเย็นๆนะฮะนี่คือในส่วนของบรรยากาศด้านนอกครับแล้วก็บ้านเพื่อนบ้าน ด้านข้างของตัวบ้านของเราเนี่ยครับเป็น SPC ลายไม้แล้วก็พร้อมใส่ขอบคิ้วที่เป็นลายไม้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ให้ดูครับเนี่ยครับหน้าต่างบ้านหลังนี้ก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ก็โอเคเลยถัดมาจะเป็นห้องนอนที่3ที่อยู่ด้านบนครับคุณผู้ชมนี่ครับห้องใกล้กันเลยนะ ห้องนี้ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับได้วิวจากด้านนอกขนาดห้องเท่ากันเลยนะครับก็มีวิวด้านนอกไปแบบนี้แล้วก็นู่นครับตรงนู้นก็จะเป็นคลองแล้วก็จะเป็นถนนเลียบคลองตรงนี้ได้บรรยากาศแบบนี้นะครับอันนี้มีมุ้งลวดให้นะครับบานนี้นะครับก็เป็นบ้านที่น่าสนใจอีกหนึ่งหลังนะหมู่บ้านพฤกษ์ลดาครับคุณผู้ชม อยู่ถนนหทัยราษฎร์ครับเข้ามาจากป้อมรปภ. 300 เมตรครับบ้านมีขนาดเนื้อที่ 79.2 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับ เราทำการรีโนเวทให้ใหม่สวยๆ หากสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังมุมนะครับเนื้อที่ 79.2 ตารางวาอุปกรณ์ตกแต่งตามคลิปวิดีโอที่ผมได้พาชมไปเลยนะครับบรรยากาศเงียบมากๆเลยน่าอยู่มากๆนะครับหากท่านใดสนใจจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้โทรหาผมได้เลยครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดิน 082-039-4495 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ